ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลาไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่สิบเก้าบทที่สี่การรวมตัวของยักษ์เนื่องจากคลิปที่แล้วลูล่าเขาได้โจมตีไปที่เฟเวด้วยระเบิดมรณะที่เขาได้ปลดปล่อยเจตจำนงของบรรดาผู้คนได้เชื่อมั่นในตัวเขาการชดเชยแบบสมบูรณ์เฟเวเองก็สัมผัสได้ถึงอันตรายในสิ่งนั้นและเฟเวจึงได้ตะโกนออกมาว่า เวนเอ้ยเวน เจ้าใช้พลังของราชันแห่งพันธสัญญายูเรเอลได้อย่างไร มันก็คงจะหายไปนานแล้วเมื่อท่านเวลด้านาวาได้สิ้นพระชนม์ในความจริงอย่างที่เฟเวได้พูดราชันแห่งพันธสัญญายูเรเอลมันก็ควรจะหายไปแล้วแต่ถึงกระนั้นลูนาร่าก็สามารถใช้มันได้ราวกับว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติและมันก็เป็นสถานการณ์ที่ยอมรับไม่ได้และต่อมาลูนาร่าจึงได้พูดว่าเจ้าน่ะก็ไม่ได้ใส่ใจเพียงพอสำหรับเรื่องนั้นแกนเวลคนนั้นเขาก็ยังใช้พบคิงซาเลียวเหมือนกันเลยนะ ลูนาร่าก็ได้บอกกับเขาด้วยความโมโหสุดขีด ราชันแห่งวีรบุรุษของมาซายาคิก็สามารถสร้างทักษะที่หายไปแล้วได้ขึ้นมาอีกครั้งลูน่าก็ได้ยิ้มกว้างราวกับว่ามันก็ไม่สำคัญว่าเขาจะพูดอะไรกับพวกเขา ในขณะนั้นเวลกินที่กำลังมองดูการต่อสู้อยู่จึงได้พูดออกมาว่าคุณก็ไม่ชอบกลยุทธ์เหล่านี้จริงๆใช่ไหม เวลกินเองก็โกรธจัดแต่ก็ยิ่งไปกว่านั้นเธอเองก็หลงรักความกล้าหาญของลูล่าและในท้ายที่สุดมันก็ไม่มีใครอื่นนอกจากลูเซียน้องสาวของลูลาล่าที่เคยเตือนเขาแต่นี่มันก็เป็นฉากที่ทำซ้ำขึ้นมาในอดีตและตอนนี้ก็กำลังถูกสร้างขึ้นมาใหม่อย่างแม่นยำ และต่อมาเฟเวจึงได้ตะโกนออกมาอีกว่าถ้าอย่างนั้นนายก็ เฟเวก็ยังพูดไม่จบลูลาล่าจึงได้พูดว่าใช่แล้วฉันเองก็สามารถใช้ ราชาแห่งความยุติธรรมคิงมิเคเอลได้ในตอนนี้แต่คนที่จะกำจัดนายอยู่ณที่นี้ก็คือราชาแห่งพันธสัญญายูเลเอล ที่มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด เฟเวก็ไม่ได้เข้าใจในคำพูดของลูดาร่าแต่มันก็น่าสนใจจนกลายเป็นเชิงอรรถรสนิดหน่อย เฟเวก็เต็มไปด้วยความสามารถเขาระดมพลไม่เพียงแต่ผู้พิทักษ์ปราสาทเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสิ่งกีดขวางทั้งหมดของเขาลงไปในท่าป้องกันด้วยและหลังจากนั้นทันทีเสียงของลูดาร่าจึงได้ดังขึ้นมาว่า รออยู่นะดูซิว่าจะทนได้นานแค่ไหน ด้วยเสียงของลูดาร่าการระเบิดครั้งสุดท้ายก็ได้ปลดปล่อยออกมาในตอนนั้นเฟเวก็ได้ตะโกนออกมาว่า เป็นไปไม่ได้แล้วไอ้เจ้าลูดาร่าเอ้ยเฟเวได้ตะโกนออกมาด้วยความเจ็บใจและในตอนนั้นลูดาร่าจึงได้พูดว่า Star King Dragon Flash Nova Blade เขาได้ปลดปล่อยการโจมตีออกไปและการปะทะกันจึงได้เกิดขึ้นในทันทีการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวได้เข้าไปปะทะกันมันได้ปะทุขึ้นในที่เกิดเหตุในพื้นที่แห่งวัตถุมันไม่มีความหมายอะไรเลย แม้ว่าเวลกินจะบรรจุขึ้นกระแทกหลังจากที่ส่งมันขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่ก็ยังแตกเป็นเสี่ยงๆอยู่ดี นี่มันก็ไม่ใช่พลังที่จะสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยดาบธรรมดาเท่านั้น แต่นี่มันก็คือสิ่งที่ทำให้ลูลาล่าลูลาล่าแข็งแกร่งที่สุดและไร้เหตุผล นั่นคือพลังของผู้กล้าแห่งการเริ่มต้น ที่สามารถต่อสู้กับจอมันกีคิมสันได้อย่างเท่าเทียม และแน่นอนว่าก็เป็นเฟเวที่ล้มลงไป ลูโดล่าที่เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดออกมาว่าหืม เป็นผลลัพธ์ที่ยุติธรรม ลูล่าก็ได้ยิ้มอย่างสดชื่นและยกมือขวาขึ้นบนท้องฟ้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันก็คือการประกาศชัยชนะของเขา และเฟเวเองก็ได้ทรุดตัวลงคุกเข่า และก็ได้กระอักเลือดออกมา เลือดของเขาเป็นสีแดงเข้ม มันได้ปนเปื้อนเสื้อคลุมสีขาวบริสุทธิ์ของเขา และเฟเวจึงได้สบถออกมาว่า เป็นเป็นไปไม่ได้ ข้าเป็นคนเดียว ระหว่างที่เฟเวกำลังรู้สึกเจ็บใจอยู่นั้น โลล่าจึงได้พูดว่า นายเองช่างเย่อหยิ่งเกินไป เฟเว มันก็เป็นแบบนี้ตลอดมา แต่นายเคยคิดเสมอว่าจะต้องทำให้ดีที่สุดในทุกสิ่งที่นายทำ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่นายมองไม่เห็นสิ่งสำคัญ อย่าทำให้ฉันอ้วกเลยนะ ฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าต้องทำอะไรโดยคนที่เป็นตัวเองในอดีต พอได้ฟังเช่นนั้นลูล่าก็ตอบอีกว่า นายน่ะพูดถูก นั่นก็เป็นเหตุผลที่ฉันสามารถเข้าใจสิ่งนั้นได้ ในขณะนี้ผู้ชนะและผู้ถูกพิชิตจึงได้นิ่งเงียบและจ้องมองซึ่งกันและกันอยู่ครู่หนึ่ง เฟเวก็เป็นคนต่อไปที่จะย้ายออกไปจากที่แห่งนี้ เฟเวจึงได้พูดว่า จะไม่มีครั้งต่อไป ความพ่ายแพ้ในวันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของข้า และด้วยเหตุนี้เฟเวจะได้ยืนขึ้นมาราวกับว่าอาการบาดเจ็บของเขาที่เพิ่งจะได้รับไปนั้น มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยตั้งแต่แรก ถ้ามันไม่ใช่ เพราะว่าดอกไม้สีแดงเข้มที่ปนเปื้อนอยู่บนเสื้อของเขา มันก็อาจจะมีคนคิดว่าการโจมตีด้วยดาบของลูล่านั้น มันก็เป็นแค่ภาพลวงตา และระหว่างนั้นลูล่าจึงได้พูดว่า นายน่ะก็ยังคงดื้อรั้นเหมือนเดิม ฉันเองก็ชนะนายเสมอ ไม่ว่านายจะมาสักกี่ครั้ง ดังนั้นก็มาเป็นแขกของฉันดีๆ ชายทั้งสองคนจึงได้มองหน้ากันอีกครั้ง แล้วจากนั้นสักครู่หนึ่งเฟเวจะได้หันหลังให้กับลูโดล่า และเขาก็ได้สั่งให้ไมฟูรุกิที่รอเขาอยู่จากที่ไกลๆเพื่อใช้ skill ของเธอ และหลังจากนั้นเฟเวและคนอื่นๆจะได้หายตัวออกไปจากสถานที่แห่งนั้น ด้วยการเคลื่อนย้ายในทันทีหรือว่า teleport ไม่เพียงแต่พื้นที่วัตถุแต่ยังรวมถึงสิ่งกีดขวางของเมืองหลวงที่ถูกทำลายด้วย ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันการหลบหนีของเขา อย่างไรก็ตามมันก็เป็นการตัดสินใจที่ดีที่จะไม่ไล่ตามเฟเวไป แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บก็ตาม แต่เฟเวก็ยังคงมีพลังที่เหนือกว่าอยู่มาก แม้ว่าเขาจะถูกต้อนให้จนมุมจากความพ่ายแพ้ต่อลูล่า แต่ว่าความสามารถในการต่อสู้ของเฟเวก็ยังคงเพียงพอ หากว่ามันไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้ของผู้พิทักษ์ปราสาทที่อยู่ยงคงกระพัน เฟเวก็คงจะไม่เลือกที่จะหนีไปแบบง่ายๆ และเท่านี้เฟเวเองก็สาบานว่าเขาจะแก้แค้นลูล่าให้ได้ เขาไม่เคยลืมความอัปยศในวันนี้ และตอนนี้สำหรับผู้ชนะลูดาร่าเขาจึงได้รับคำชมจากเวลกินทำได้เยี่ยมมากลูดาร่าใบหน้าของลูดาร่าก็แนบอยู่บนหน้าอกของเวลกินและดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีอารมณ์ที่จะบ่น ไม่เมื่อมองดูใกล้ๆมันก็เป็นอย่างอื่นเขาเองก็หน้าแดงและตาของเขาเองก็หมุนวน เขาไม่ใช่ลูดาร่าอีกต่อไปแล้วเขาได้กลับกลายมาเป็นมาซาโยคิอีกครั้งและเขาก็ได้ใช้พลังวิญญาณของเขาไปจนหมดเมื่อเขาได้ปลดปล่อยโนวาเบดและมันก็ได้กลายเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะรักษาบุคลิกของลูล่าเอาไว้และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมลูโดล่าถึงได้ปล่อยเฟเวไป บุคลิกของลูล่าก็ยังคงรักษาเอาไว้ด้วยความตั้งใจจริงเท่านั้นและมาซายุคิซึ่งได้รับการปลดปล่อยมาจากหน้าอกของเวลกินจึงได้ยินเสียงของฮินาตะว่ายินดีที่รู้จักข้ามีชื่อว่าฮินาตะซาคางูจิก่อนที่ท่านจะหายไปข้าเองก็อยากจะพูดสักคำ ระหว่างที่ฮินาตะกำลังจะทักทายเขาเสียงของผู้คนก็ได้เริ่มดังขึ้นเมื่อเห็นว่าลูล่าก็แข็งแกร่งเพียงใดพวกเขาเองรู้สึกตื่นเต้นที่มาซาโยคิเองก็กำลังดำเนินการอย่างจริงจังในการต่อสู้และมันก็เป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์แต่สำหรับผู้คนที่ไม่ทราบสถานการณ์ที่แท้จริงมันก็คือความจริงเมื่อเห็นว่าการสู้รบของพวกเขาได้จบลงแล้วเหล่าผู้คนก็ได้เริ่มวิ่งเข้าไปในบริเวณนั้นเมื่อพวกเขาอยู่ในระยะที่กำหนดพวกเขาเองก็ได้กลายเป็นกลุ่มก้อนวงกลมรอบๆตัวของมาซาโยคิและมันก็เป็นผลมาจาก การทำงานของเมนิตและคนอื่นๆที่เป็นผู้นำและรั้งประชาชนเอาไว้ และในตอนนั้นจะได้มีเสียงตะโกนทั่วทุกหนทุกแห่งว่าว้าวมาซาโยคิซังเท่มากๆเลยใช่ข้าเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกสัญลักษณ์แห่งแสงที่แท้จริงแต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันก็บอกได้เลยว่ามันช่างยอดเยี่ยมมาก และในขณะนี้มาซาโยคิก็ได้รับคำชมไปเต็มๆและมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนื่องจากลูล่าเองและคนอื่นๆก็ได้จัดการทำวิดีโอขึ้นมาจึงมีผู้คนมากมายในเมืองหลวงที่ได้ชมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ระหว่างนั้นมาซาโยคิยังได้คิดในใจว่าไม่นั่นไม่ใช่ตัวฉันอย่างไรก็ตามเขาได้เปิดใช้งานทักษะที่มันไม่เคยเกิดขึ้นของเขาและก็ประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ได้ดูเหมือนว่าเขาจะพูดว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้นเหรอ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และนี่ก็คือสภาพจิตใจในปัจจุบันของมาซาโยคิจากมุมมองของมาซาโยคิลูดาร่าก็ได้ทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเองแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาก็น่าทึ่งมากแต่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นเรื่องยากสำหรับมาซาโยคิที่จะรับคำชมดังกล่าวโดยที่ไม่คิดว่าตนเองนั้นก็เป็นคนอื่นแต่ผู้คนที่ไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของเขาต่างก็พูดกันออกมาว่าขอบคุณขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักของคุณ คุณก็ดูดีมากเลยท่านมาซาโยคิ และตัวของเวลกินเองก็พูดว่าคุณทำได้ดีมากมาซาโยคิหลังจากที่พูดเช่นนั้นเวลกินจึงได้มอบเสื้อคลุมของจักรพรรดิที่มีสีดำสนิทที่ถักลวดลายสีทองให้กับเขาและมาซาโยคิเองก็ได้สวมใส่มันในขณะที่เขายังครุ่นคิดอยู่สำหรับมาซาโยคิแล้วมันก็น่าอายที่จะเป็นศูนย์กลางของความสนใจของสาธารณชนแต่เขาก็มีความรู้สึกที่ว่ามันจะมีปัญหาที่จะมาถึงเพื่อให้เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นเหล่าอัศวินแห่งเมืองหลวงจึงได้มาถึงแล้วและในตอนนั้นมินิตจึงได้พูดว่าอ้าวสิ่งนี้ก็คงจะลำบากละนะในฐานะคนคุ้มกันของมาซาโยคิมินิตเองก็ทำหน้าที่เป็นผู้เจรจาต่อรอง มินิตจึงได้ปฏิเสธคำขอร้องที่ว่าพวกเขาเองก็อยากจะเข้าพบกับมาซาโยคิจักรพรรดิองค์ใหม่และก็ควรจะพูดคุยกับพวกเขาก่อนเมื่อมาซาโยคิได้ฟังบทสนทนาเหล่านี้เขาก็คิดว่ามินิตเองก็เป็นคนที่น่าเชื่อถืออย่างมากแต่ด้วยเนื้อหาของการสนทนานั่นมันก็รบกวนเขาอย่างมาก ดูเหมือนว่ากษัตริย์ก็จะถูกลอบสังหารแต่ว่ามาซาโยคิก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในใจของมาซาโยคิก็เต้นแรงอย่างต่อเนื่องเมื่อเขาได้ฟังบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับพยานคนสำคัญเขาได้ผ่านความยากลำบากมามากมายและตอนนี้เขาเองก็สามารถยอมรับความยากลำบากใดๆได้โดยเป็นธรรมชาติแล้วและนั่นก็คือสิ่งที่มันเป็น มาซาโยคิก็เคยคิดแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้ตระหนักแล้วว่านั่นมันก็เป็นคำพูดที่เกินจริงแม้ว่ามาซาโยคิจะคุ้นเคยกับความตึงเครียด จากการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนแต่ว่ามาซาโยคิเองก็ยังคงขี้ขลาดอยู่บ้างไม่ต้องพูดถึงเขาเขาก็ไม่อยากที่จะถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกร และต่อมาฮิราตะจึงได้พูดว่าฉันขอโทษนะดูเหมือนว่าฉันเองจะลากพวกนายเข้ามาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของพวกเรา ฮิราตะได้สังเกตว่าลูนาร่าได้กลับไปแล้วเธอจึงได้กล่าวขอโทษมาซาโยคิเบาๆแต่เนื่องจากมาซาโยคิเองก็ยังสงสัยอยู่และฮิราตะจึงได้เริ่มอธิบายให้เขาฟังไลเนอร์ได้ฆ่ากษัตริย์เอจิลและโทษฉันในความผิดของเขา พอได้ฟังเช่นนั้นมาซาโยคิจึงได้พูดว่าไม่ไม่มีทาง มาซาโยคิเองก็ตกใจกับคำพูดของฮิราตะ และมาซาโยคิจึงได้คิดว่านั่นมันเป็นเรื่องใหญ่มากมันก็ควรจะยากมากที่จะมีส่วนร่วมในเหตุการณ์เช่นนี้และยอมรับมันแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแสร้งทำเป็นว่าเขาเองก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในตอนนี้แม้ว่าเขาเองจะต้องทำอะไรสักอย่าง และเขาก็บ่นว่าเขาไม่มีใครที่จะให้บ่นด้วยท้ายที่สุดแล้วมาซาโยคิก็คือบุคคลที่สำคัญในตอนนี้มาซาโยคิไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องรับผิดชอบสถานการณ์ขณะที่ฝูงชนก็ยังคงตะโกนเชียร์เขาอยู่และมาซาโยคิจึงได้เดินไปยังข้างหน้าจากนั้นเขาก็ได้เอียงศีรษะไปมุมหนึ่งและเขาก็ก้มลงเล็กน้อยอยู่สองวินาทีหลังจากนั้นเขาก็ได้หันศีรษะไปทางด้านของผู้ชมเพียงเท่านี้ผู้คนเองก็ได้รู้สึกตื่นเต้นหลังจากที่ได้เห็นอย่างนั้น มันได้ผลอย่างน่ากลัวอย่างที่คาดเอาไว้ และมาซาโยคิก็คิดในใจว่ามันก็เป็นอย่างที่ริมรุซังได้บอกเอาไว้มันถูกต้อง ท่าทางของมาซาโยคิในตอนนี้มันก็เป็นผลมาจากการชี้นำของริมารุหรือว่ามากกว่านั้นเป็นผลมาจากการฝึกฝนตามรูปแบบของชิเอล โดยอาเจชิเอลได้คำนวณออกมาว่ามาซาโยคิก็มีพลังมากพอแล้ว และเขาเองก็ขาดแค่บุคลิกภายนอกของเขาเท่านั้น และมันก็ถูกคำนวณให้เป็นท่าไม้ตายที่เอาชนะใจของราษฎรของเขา และตอนนี้ความสามารถที่ชิเอลได้สอนให้กับเขานั้นก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นราชันแห่งวีรบุรุษแล้ว ผลกระทบมันก็มหาศาลอย่างมาก และมาซาโยคิที่ก้าวออกมาอย่างข้างหน้าเขาจึงได้พูดว่า ทุกคนใจเย็นๆก่อน ฉันเองก็ต้องการที่จะให้ทุกคนสงบสติอารมณ์ และก็บอกกับฉันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อมาซาโยคิได้พูดอย่างนั้นด้วยท่าทีสบายๆ ผู้คนที่รู้สึกตื่นเต้นจึงได้เงียบในทันที และคลื่นแห่งความโกลาหลมันค่อยๆลดลง พื้นที่นี้ทั้งหมดจะได้ถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบ มาซาโยคิรู้สึกสยดสยองอยู่ภายในใจของเขากับผลกระทบที่คาดไม่ถึงจากอิทธิพลของเขาเอง นี่เป็นผลสำเร็จหลังจากคำแนะนำด้านประสิทธิภาพเพียงเล็กน้อย มาซาโยคิจึงได้ตัดสินใจที่แสดงต่อไป โดยที่ไม่มีอะไรทำนองว่าจะหัวเราะให้กับสถานการณ์ และริโมรุก็เคยบอกกับมาซาโยคิว่าโอเคนายไม่ต้องตกใจและใช้เวลาของนาย ถึงแม้ว่านายจะพูดตะกุกตะกากเล็กน้อยมันก็ไม่เป็นอะไร เพราะว่าวิธีนั้นมันก็สามารถแก้ไขได้ มาซาโยคิก็ได้นึกถึงคำพูดของริโมรุพร้อมกับมองไปที่ผู้คนแล้วก็คิดในใจว่า นั่นน่ะเหรอคือสิ่งที่ริโมรุซังได้พูด ตั้งแต่ที่เขาได้ตัดสินใจที่จะเป็นจักรพรรดิริโมรุก็ได้เป็นที่ปรึกษาให้เขาหลายครั้ง และมีคนอื่นๆอีกมากมายที่คอยสนับสนุนมาซาโยคิและตอนนี้มาซาโยคิเองก็ได้เล่นบทบาทนี้ได้ดีพอสมควร มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นกับผู้ชมที่คอยเฝ้าดูมาซาโยคิอย่างตั้งใจ ว่ามาซาโยคิเองก็ได้รู้สึกประหม่าจริงๆ และในตอนนั้นมาซาโยคิจึงได้พูดอีกว่าทุกคนอะไรถูกอะไรผิดฉันเองก็คิดว่ามันก็น่าจะชัดเจนจากฉากนี้ ถ้าทุกคนฉลาดคุณก็จะรู้คำตอบที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย และฉันเองก็ต้องขอให้ทุกคนเชื่อในคำตอบนั้น และฉันเองก็ต้องการที่จะเชื่อในตัวของพวกคุณด้วย มาซาโยคิก็ไม่คิดเลยว่าตนเองจะอธิบายสถานการณ์ได้ดีมากนัก อย่างไรก็ตามเขาเองก็มั่นใจว่ามันก็จะมีผลอย่างมาก เพราะนั่นมันก็เป็นผลของราชาวีรบุรุษของเขา มาซาโยคิเองก็ไม่เคยรู้เลยว่าคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไร แต่อย่างน้อยที่สุดมาซาโยคิเขาก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการเป็นศัตรูกับประชาชนทุกคน และดูเหมือนว่ามาซาโยคิก็จะประสบความสำเร็จในการทำเช่นนั้น และการตัดสินใจที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อนำประชาชนในลักษณะ เหยียดหยามเพื่อไม่ให้ถูกเอาเปรียบ และมันก็สมบูรณ์แบบ มาซาโยคิก็คิดในใจว่าฉันไม่ได้พูดอะไรที่สำคัญใช่ไหม ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ถูกตำหนิถ้าฉันพูดผิด มาซาโยคิก็ได้ชื่นชมตนเองอยู่ในใจ เมื่อมาซาโยคิได้พูดอย่างนั้นฝูงชนที่ก่อตัวด้วยความวุ่นวายจึงได้สงบลงหลังจากนั้นเมริจะได้เดินไปอยู่ข้างๆมาซาโยคิพร้อมกับอัศวินคนอื่นๆเขาเป็นผู้ชายร่างใหญ่ที่มีใบหน้าที่เคร่งขรึมและก็มีเกราะโลหะทั่วทั้งร่างกายมาซาโยคิก็ได้รู้สึกหวาดกลัวอย่างไรก็ตามอัศวินคนนั้นก็ได้เคารพมาซาโยคิด้วยความเคารพ อย่างสูงสุดและเขาได้พูดกับมาซาโยคิว่า เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่ข้าพเจ้าได้เข้าเฝ้าฝ่าบาทมาซาโยคิแชมเปี้ยนแห่งอาณาจักรอินกาเซีย และจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิฝั่งตะวันออกอันยิ่งใหญ่ เมื่อมาซาโยคิได้ยินเช่นนั้นเขาจึงได้พูดออกมาว่าเออครับ มาซาโยคิก็ตอบไปสั้นๆเพราะว่าเขาเองก็รู้สึกหนักใจและเพียงแค่พยักหน้ากลับไปเท่านั้นอย่างไรก็ตามมาซาโยคิก็รู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องพูดในสิ่งที่เขาต้องการจะพูดและก็ได้เปิดปากของเขาพูดต่อหน้าอัศวินมาซาโยคิจึงได้พูดว่าอืมราชาเอกิว มาซาโยคิเขาได้ยินมาว่าราชาเอกิวแห่งอาณาจักรอินกาเซียถูกฆ่าตายแต่ฮินาตะซังเองก็ไม่ใช่คนทำและเขาก็กำลังจะพูดต่อแต่ว่าอัศวินคนนั้นจะได้ขัดจังหวะมาซาโยคิและได้พูดขึ้นมา ได้โปรดฟังใจเถอะถ้าหากท่านมาซาโยคิอยู่ข้างเธอข้อสงสัยเกี่ยวกับท่านฮินาตะก็จะหมดไป พวกเราอัศวินแห่งอินกาเซียไม่เคยสงสัยในตัวของท่านฮินาตะอัศวินคนนั้นเขาได้พูดพร้อมกับหัวเราะเสียงดัง และในตอนนั้นมาซาโยคิก็ได้ถามว่าแล้วเราได้ระบุตัวผู้กระทำความผิดได้หรือไม่ ในขณะนั้นฮินาตะก็ได้เหลือบไปมองที่เจ้าชายเอลลิก และเขาเองก็กำลังตัวสั่นอยู่ที่ด้านหลังของน้ำพุร้อนตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแต่ว่าหมอก็ได้ผลักดันเขาออกไปยังข้างหน้าเพื่อให้พ้นทาง มันไม่ใช่ความเมตตาของหมอแต่ว่าเป็นคำสั่งจากเทตราซาเพราะว่ามันเป็นการกระทำเพื่อรักษาตัวผู้กระทำความผิดเอาไว้และไม่อนุญาตให้เขาได้หลบหนีเมื่อสถานการณ์มันเป็นเช่นนี้ใครก็ตามที่มีจิตใจที่ชาญฉลาดก็จะสามารถเดาได้ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดนี้ อาจจะเป็นความจริงที่กษัตริย์ถูกสังหารแต่ว่าฮินาตะเองก็เป็นผู้กระทำความผิดจริงหรือไม่สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นคำถามที่เข้ามาในจิตใจของผู้คนเจ้าชายเอลเลียก็เป็นเจ้าชายที่โด่งดังอย่างแน่นอน แต่เมื่อดูลำดับความสำคัญของสถานการณ์และภาพเติมเต็มของสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ชัดเจนแล้วเท่านั้นตัวของมาซายาคิไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้แต่ว่าฮินาตะก็กำลังจ้องมองดูเจ้าชายเอลลิก ในขณะนั้นเขาเองก็ได้เงยหน้าขึ้นมาและเธอเองก็ได้สบตากับเจ้าชายเอลลิกทันที เจ้าชายเอลลิกจะได้หัวเราะและพูดออกมาว่าฮ่าฮ่า มันจบแล้วข้าพังแล้วทุกอย่างมันจบแล้ว จู่ๆเอลลิกก็ได้เริ่มหัวเราะขึ้นมาเมื่อมาซาโยคิก็ได้เริ่มมองไปที่เขาแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาเองก็ได้ใช้เสรีภาพในการสารภาพความผิดของเขา มันไม่มีอะไรไม่เข้าใจสถานการณ์แต่มันก็เกิดอะไรขึ้นเป็นเพียงว่าเอลลิกได้เข้าใจผิดว่าเขาก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างและทำลายตนเองด้วยตัวเขาเองโดยที่มาซาโยคิก็ไม่รู้จักเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะซ่อนความสับสนวุ่นวายอยู่ภายในและแสดงต่อไปว่าเขาเองก็ได้เข้าใจทุกอย่าง ดังนั้นสถานการณ์นี้จะได้จบลงด้วยเหตุการณ์ที่พลิกผัน เหล่าผู้คนที่มองดูสถานการณ์อยู่จึงได้พูดคุยกันว่า ดูเหมือนว่าท่านมาซายาคิก็จะระบุตัวผู้กระทำความผิดและแก้ไขปัญหาได้แล้ว พอได้ฟังเช่นนั้นอีกคนก็พูดว่าเจ้าชายเอลลีก็สังหารพระราชาผู้เป็นบิดาของเขาเองอ๋อจริงเหรอถ้างั้นผู้บงการอยู่เบื้องหลังก็คือไลเนอร์อดีตผู้บัญชาการอัศวินถ้าอย่างนั้นนั่นก็เป็นเหตุผลที่ท่านฮินาตะ เฮ้ยไอ้เจ้าไลเนอร์มันก็เป็นคนนอกรีตที่ทำผิดพลาดในที่ประชุมสภาไม่ใช่เหรอ โอ้มันช่างน่าละอายกับอดีตผู้บัญชาการอัศวินแห่งอินกาเซียจริงๆแล้วเขาเองก็พยายามที่จะแก้แค้นท่านฮินาตะด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าพวกสัตว์ประหลาดเหล่านั้นเหรอแต่ก็นะก็เป็นท่านมาซายาคิของพวกเราที่มองผ่านสิ่งเหล่านั้นและแก้ไขปัญหาสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของท่านฮินาตะเป็นไปตามคาดผู้กล้ามาซายาคิแม้ว่าเขาจะกลายเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิฝั่งตะวันออกแล้วแต่เขาก็ยังคงจำพวกเราได้ คำสารภาพบาปของเจ้าชายเอลิกนั้นมันก็เด็ดขาดเหล่าผู้คนต่างๆก็เชื่อมั่นโดยไม่ต้องการคำอธิบายใดๆจากตัวของมาซายาคิและฮินาตะและในตอนนั้นเหล่าผู้คนจึงได้ตะโกนออกมาอีกว่าชโยท่านมาซายาคิถวายเกียรติแด่ท่านมาซายาคิของพวกเรา เสียงเชียร์มาซายาคิก็ได้ดังก้องกังวานขึ้นมาอีกครั้งตามธรรมชาติแต่มันก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วในหมู่ของผู้คนที่ต้องการจะขับร้องก็ได้เริ่มต้นขึ้นท่านมาซายาคิท่านมาซายาคิ ด้วยเสียงเชียร์เช่นนั้นและอีกไม่นานเมืองหลวงจะได้เต็มไปด้วยเสียงเชียร์ตามปกติและมาซายาคิจะได้ยกมือขึ้นข้างหนึ่งมาซายาคิก็ได้โต้ตอบกับผู้คนที่ส่งเสียงเชียร์ มาซายาคิก็ได้ยกมือขึ้นช้าๆและแก้มของเขาเองก็ได้กระตุกด้วยความแตกต่างระหว่างการแสดงออก ที่ฮินาตะได้ตกตะลึงเล็กน้อยกับท่าทีที่พอใจของเวลกินนั้นมันก็น่าทึ่งมากภายในตัวของมาซายาคิก็เต็มไปด้วยน้ำตาและอยากจะกรีดร้องออกมาว่าจะเป็นยังไงฉันก็ไม่สนใจแล้ว แต่นั่นมันก็เท่านั้นอย่างที่เคยมาได้เป็นมาอันหนึ่งในวันรุ่งขึ้นมาซายาคิเองก็ได้ทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดอันเลวร้ายจากผลที่ตามมาในการปลดปลดปล่อยลูดาร่าและรวมทั้งเหตุการณ์อื่นๆที่หลากหลายโดยไม่คำนึงถึงการใช้เวทมนต์แห่งการฟื้นฟูซึ่งมันได้รวมถึงความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นซึ่งมันหาได้ยากที่เรียกว่าความเจ็บปวดทางจิตวิญญาณแต่ว่าตอนนี้เขาเองก็ไม่มีทางรู้อะไรเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า